สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมกับน้องหลาคนเก่าแล้วครับสิพาพี่พาน้อง มาชมวัวงามวัวโคมงามๆที่คอกแล้วอะ สวัสดีครับน้องหลา ที่พามาอาบน้ำงัวเนาะมื้อนี้เนาะ งัวเฮานี่มันคุ้นมันเชื่อง สามารถอาบน้ำได้บายได้จับได้นะครับเนาะ เบสิกขั้นพื้นฐาน ของคนที่เลี้ยงงัวมือใหม่มือเก่าต้องคิดถึง นิสัยวัว การจ่ายลูกวัวน้ำนมวัว นิสัยพวกนี้ พวกละสิ่งเหล่านี้ต้องมีนะครับเด้อ สำหรับผู้ใดที่ หางัวไปเลี้ยงเพื่อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ เช่นกันครับโคมนี่เฮาก็สิเอามาแสดงให้เห็นถึง วัวที่ดีต้องจับได้บายได้ คุ้นเชื่องอาบน้ำได้ <coughs> อย่างงัวโคมนี่เนาะครับเนาะ อ่ะบ่เว้าหลายย้ายห้างครับสิเว้าเลยล่ะครับงัวโคมนี่เป็นลักษณะจังใดมาจังใด เป็นแม่ลูกแม่ลูกตัวเมียลูกแรกเลยครับเด้อ แม่ลูกแรกตัวเมียทายาท Cy096 แม่ลูกแรกตัวเมียทายาท Cy096 แม่ผสมได้สีเข้า2 เดือนนะครับเด้อผ่าน2รอบแล้ว โอกาสเป็นไปได้ 80-90% ผ่านเด้อครับเด้อ โอกาสสีท้อง 80-90% เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ ตัวแรกก็คือหมายถึงตัวนี้นี่ครับน้องยีหวา ประเภท คุณสมบัติเด่นของงัวตัวนี้เลยครับเด้อคือจ่ายลูกขันเทพเลยครับ ใส่พอใดออกพอนั่นนะครับเนาะ ประเภทพลังน้ำนม นมซีเต้านะครับเด้อน้ำนมดีมากๆครับงัวตัวนี้ จ่ายลูกสวยแถมทรงลูกอีกต่างหาก น้ำนมเวลาลูกออกมา น้ำนมดีมีคุณภาพ มันสิต่างจากงัวบางโตที่ ถึงสิลูกสิใหญ่แต่ว่าเวลาออกลูกมาลูกกินนม นมบ่มีคุณภาพนมหน่อยบ่ส่งลูกนะครับเนาะ มันก็สิบ่ได้ลักษณะนี้ เบิ่งน้องยีหวาครับ ตัวนี้ แห่งอาบน้ำแห่งสีเข้มแห่งปกติสีเข้มอยู่แล้วครับ สีเม็ดบักขามอยู่แล้ว น้องหยังก็
ยี่หวา
น้องยี่หวาทายาท Cy096 ด้วยครับเด้อ เบิ่งกกหางเพิ่น อู้ย กกหาง แผ่นหลังครับ พี่น้อง แผ่นหลังตรง นี่ครับ ขวัญจับงาม ที่สำคัญเป็นทายาท Cy096 ใบหลอดครบ เอกสารครบเนาะน้องหลาเนาะ
ครบค่ะ
สามารถดูแลง่ายครับ อาบน้ำได้ ดูแลง่าย เจ็บไข้ได้ป่วยมากอะสามารถทำการเข้าหาง่ายเนาะครับเนาะเบสิกพื้นฐานในการเลี้ยงงัวเราต้องเลือกแม่งัวลูกงัวที่มีความคุ้นเชื่องนิสัยดีๆนะครับเด้อแล้วก็จ่ายลูกสวยๆเพื่อเฮาสิได้มีกำลังใจในการเลี้ยงเนาะครับเนาะบ่แม่นสิเอามาแล้วแล่นอยู่แฮ่นแฮ่นแฮ่นเข้าได้แหน่บ่เข้าได้แหน่ตัวนั้นมันก็ทำให้เฮาเกิดความน่าเบื่อ ดีบ่ดีก็ได้ขายขาดทุนไปเนาะครับเนาะเราต้องเลือกเอาโคมที่ดีๆ จ่ายลูกสวยน้ำนมดีไม่มีตำหนิ ที่สำคัญถ้ามีท้องติดมานำหรือผสมไว้แล้วแบบซี่แห่งสุดยอดนะครับเนาะมื้อนี้เราก็สิเว้าถึงแม่ครับเอ้าแม่สูงประมาณ140บวก ลูกวัย6เดือน แม่ผสมได้สิ2เดือนนะครับเด้อแม่ผสมแล้ว <coughs> ถ้าพี่น้องมักพี่น้องสนใจเรามีราคาเปิดให้เด้อครับเด้อ165,000ครับ165,000สำหรับผู้ใดท่านใดที่ต้องการไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกนะครับเนาะนี่นะครับเด้อหางเพิ่นหางใหญ่นมสี่เต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดขาลงถอยถอยยืนดีๆมึงยืนงามๆมึง
นะครับเด้อ <coughs> ราคาเปิดอยู่ที่ 165,000นะครับเด้อแม่ลูกโตเมียทายาท Cy096 เอกสารครบเด้อครับเด้อถ้าใครต้องการไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หาแม่บอกแม่พันธุ์เขาคอกเขาฟาร์มโคมนี่เป็นคำตอบได้ครับ 164,000 อีสานส่งฟรีเด้อครับเด้อเบอร์โทร 0622680039 ครับ 0622680039สำหรับพี่น้องท่านใดที่มาเบิ่งโตจริงกับมาเบิ่งได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อมาครับสิพามาเบิ่งลูกบัดนี้อาบน้ำแล้วไหมใส่ละแปรง
อืม
ถือ
คิดว่า
ยังลูกสิทูให้พี่น้องเบิ่งว่าความคุ้นเชื่องมันได้ดีส่ำใดนี่นะครับเด้อสามารถลูบได้บายได้ครับ หลังตรงนี่ครับควรจับงามเบิ่งต่างคอก่อน CY ต่างคอหลายอยู่แล้วครับนี่ต่างคอเยอะๆครับความย่นของเพิ่นนี่นะครับเด้อยืนไหมลูกยืนไหมยืนไหมยืนไหมเร็ว ฮ้อนแดด อ่ะ ยืนดีๆ ความย่นความหนาเพิ่นหลายครับ
อืมบ๊ายบาย
นี่นะครับเด้อ ลูกเพิ่น เบิ่งลักษณะเด่นของลูกเพิ่น ลูกเพิ่นสิเป็นประเภทหนาเลิกครับ หนาเลิกหลังตรงแข้งขาใหญ่เนาะ นมสีเต้านี่ครับ น้ำไต้หลาย นี่ครับต่างคอ โอ้ยต่างคอ โหลนแล้วครับเนาะ คอแข้งคอขาดีเล็บสวยเนาะครับเนาะ กะ ถือว่าผ่านเลยแหละครับ แต่ลูกนี่ก็ได้เงินแสนแล้วล่ะครับ สุดยอดอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแล้วกันครับ 164,000 เฮ้ย 165,000 อีสานส่งฟรีเลยครับเด้ออีสานส่งฟรีเบอร์โทร 0622680039 ถ้าพี่น้องท่านใดสนอกสนใจ มาชมที่คอกที่ฟาร์มได้เลยนะครับเด้อ บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับ สวยๆเลย เชื่องถึกสะกดจิตแล้วครับตอนนี้ น้องยี่หวาถึกสะกดจิตเรียบร้อย ผู้ใดมักผู้ใดสนใจที่เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มนะครับเนาะแม่ลูกตัวเมียลูกแรก แถมผสมแล้วอีกกำลังสิผ่าน กำลังสิครบ2 เดือนนะครับเนาะผ่าน2รอบแล้วแต่ยังไม่ครบ2 เดือน โอกาสติดอยู่ที่ 80-90% ตัวแม่เพิ่น ลูกเพิ่นนี่เป็นทายาท Cy096 ครับ เอกสารครบใบหลอดครบด้วยครับเด้อ หลานเอาตัวยับตัวมานี่นะยับหน้ามานี่นะ
หางัวน่ะ อุ้ย 56
โอเคน้องลาว่าน้ำปนน้ำต้มปลาปนสิบกแล้วเพิ่นว่า <laughs> น้องลาสิไปเฮ็ดข้าวมันไก่ครับ โอเคนะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากไว้นำครับฝากช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปงามๆครับช่วงนี้สิมีงัวงามๆมาเปิดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นประจำเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่ต้องการ หาแม่บอกแม่พันธุ์ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดกระดิ่งติดตามไว้ครับสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ